ลองดูสิปี
คุณอา สภาพปีเป็นแบบนี้ ปี จะไปเจอใคร ได้อีก
ใจเย็นๆสิปี แผลมันต้องใช้เวลาในการที่จะหาย แล้วอีกอย่างหนึ่งปีเนี่ยคอขาดมาอาก็ต่อคอให้แล้ว อย่าลืมนะว่าก่อนหน้านี้ปีไม่มีเสียงเลยนะแต่ตอนนี้ปีพูดได้แล้วนะ
จริงครับคุณหนู เมื่อกี้คุณหนู พูดได้หลายคำเลยนะครับ
ใจเย็นๆก่อนนะ เชิญถ่ายไว้ให้หมดนะ
ครับด็อกเตอร์
อ่ะทุกคน ช่วยปีลงมายืนให้ได้เริ่ม ประคองลงมา ปี
ค่อยๆนะครับคุณหนู ค่อยๆยืนครับ
อ่ะ ช่วยให้ปียืนให้ได้ เชิญถ่ายไว้ให้หมดนะ
ครับ
ปียืนขึ้น อ่ะพรประคองให้ปียืนสิ
ระวังครับคุณหนู
ยืนได้แล้ว ทุกคน ปล่อยมือปี ก้าวมาหาอา ปล่อยมือ ก้าวมา ปล่อยสิ
ผมปล่อยแล้วนะครับ
ก้าวมา ก้าวมาหาอาลูก
คุณหนูครับ ผมว่าพอแค่นี้ดีกว่านะครับ
ไม่ พร เอาปียืดขึ้นอีกครั้ง เร็วสิพร
ผมขอโทษนะครับคุณหนู
ปี ปีฟังอานะ ปีต้องตั้งสมาธิอย่างมั่น และใช้พลังจิตของปี ให้เต็มที่ และเดินก้าวเข้ามาหาอา ปล่อยมือ
ผมปล่อยแล้วนะครับ
ก้าวมาหาอาลูก
เหลือเวลาอีกแค่ไหน ให้ได้ใกล้กัน ฉันจะทำให้นานมากพอ แม้